สวัสดีมิตรรักแฟนเกม FC Mobile นะครับสำหรับคลิปนี้อยู่กับ Last XI เหมือนเดิมนะครับสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ก็จะเป็นการส่องกล้องมองกิจ Team of the Season นะครับใน week ที่ 1 กันว่ามีตัวไหนแม่งเด็ดเด็ดเดือดเดือดกันบ้างนะครับ มาดูว่าตัวไหนน่าเล่นบ้าง แล้วก็ การแลกแต้มใช้แต้มเท่าไหร่กันบ้างแล้วก็stat แต่ละตัวนะครับ เทียบกับตัวเก่าไปยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ มาครับเรามาดูกันใน week แรกนะครับ week แรกก็จะเป็นลีกเอิงนะครับ ก็สอดแทรกมาด้วย ลีกของดัตมาด้วยนะครับ มีมาโกแฟนบัตเทนแล้วก็มีโอไวรันนะครับ เดี๋ยวเรามาโฟกัสกันที่ตัว 109 กันก่อนนะ 109 มา 3 ตัวนะครับที่ระบบประกาศมานะครับ แล้วมี 108 มา 1 ตัว ก็มีที่ตามคาดนะ จะเป็น แฟนบัตเทนโอไวรัน แล้วก็มีตูรามนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเอาตัว 109 ตัวแรกเลยแล้วกัน ก็เป็น เทียรี่องรีมาในแต้มเท่าไหร่นะเทียรี่องรีแต้ม1,500นะครับ แพงที่สุดสำหรับ week นี้นะครับสำหรับที่องรี นะ ก็ทรงคล้ายเดิมครับสำหรับเทียรี่องรี สิ่งที่มันแตกต่างไปจากอันเดิม ผมว่าน่าจะเป็น stat ที่อัพขึ้นมานะครับ ก็ความเหนื่อยก็ยังเหมือนเดิมนะครับ work rate สูงกลางนะครับ work rate สูงกลาง เท้า 4-5 ก็ยังเป็นตัวที่มีความคล่องแคล่วว่องไว เร็วนะครับ ต่อหายสับพุ่งเหมือนเดิมสำหรับอองลีนะ แต่ถ้าการเทียบกับอองลีนะครับ ผมจะอองลีเล่น ST ได้ด้วย ร่างก่อนหน้านี้มา ST ใช่ไหม ร่างนี้มา LW นะครับ ก็ตรงตามคาดที่ผมคุยกันไว้ในไลฟ์เมื่อครั้งที่แล้วนะครับ ก็เดาว่าอองลีมา LW แน่นอนนะครับสำหรับอองลีผมจะเทียบอย่างนี้กัน เทียบกับตัวร่างกิจ Winter Wonder นะครับ ก็เป็นอองลี ST 105นะครับ สำหรับตรงนี้ก็ ความเร็วที่เพิ่มมานะครับ 7 หน่วยถือว่า เอาเรื่องนะครับ7หน่วยนี้เอาเรื่องนะ แล้วก็ค่าพลังการยิงที่เพิ่มมานี่ถือว่าคมขึ้นเยอะมากนะครับ คืออัพมาดีเลยอะเรื่องของการส่งนี่เพิ่มขึ้นมาแบบน่าจะมี 10 กว่าหน่วยเลยนะครับ 13 หน่วยเลยไหม สำหรับเรื่องของการส่งนะครับโคตรดีนะครับ เรื่องของการเลี้ยงก็จาก 112 มาเป็น 120 ถือว่า ร่างนี้ทำมาคือโหดอะโหดขิงเลยอะสำหรับ กิจ TOTS นะครับ ตัวแม่งโหดจริงๆ ใครที่กำเงินไว้รอ TS เนี่ยบอกเลยว่า ใช่แน่นอนครับ คือตัวนี้เล่นได้อีกหลายเดือนนะครับ <laughs> สำหรับ TOTS นะ ก็ค่าป้องกันไม่ได้ดูนะครับสภาพร่างกายก็ไม่ได้เพิ่มเติมจากเดิมเท่าไหร่นะครับ 93 เป็น 96 ก็สำหรับอองลีตัวนี้ถือว่า โอเคครับผ่านนะครับ น่าจะเป็น LW No 1นะเวลานี้เลยนะครับนะซึ่งก่อนหน้านี้ซึ่งกิจที่ผ่านมา จะเป็นเน็ตเวทนะครับใช่ไหมตอนนี้เป็นอองลีแล้วครับอองลีขึ้นมาแล้วนะ OVR สูงสุด 109 ที่ตำแหน่ง LW นะครับ ก็ต้องเขาคนนี้เท่านั้นอองลี อ่ะต่อมาครับต่อมาเป็น ลิลิยองตูรามครับมาในแต้ม 1,250 นะครับสำหรับลิลิยองตูรามตัวนี้ ก็มาในตำแหน่ง RB เหมือนที่คาดการณ์เลยนะครับ เพราะตัวที่แล้วมา CB ใช่ไหมCB วิ่งเร็วๆแบบพลังดีๆนะครับสำหรับตูราม ก็ เหมือนเดิมครับ สภาพร่างกาย stat อะไรคล้ายๆเดิมพลังงานก็โอเคถ้า skill 3 ดาวนะครับ มีเน้น tackle นะ แต่ว่าสิ่งที่มันโดดเด่นของตูรามร่างนี้ก็คือความเร็วที่เพิ่มมา 10 หน่วยนะครับสำหรับตูรามร่างนี้ นะผมเทียบกับเดี๋ยวขออนุญาตเทียบกับตูรามร่างก่อนหน้านี้กันที่เป็นร่าง CB แต่เล่น RB ได้ด้วยครับแต่ร่างนี้เป็นตัว RB และเล่น CB ได้นะครับก็สำหรับคนที่เล่นตรงตำแหน่งหลัง 3 หลัง 4 ก็หวานเจี๊ยบนะครับสำหรับตัวนี้ได้เลยนะครับเล่นได้เลย ก็โดดเด่นเรื่องฝีเท้าครับเพิ่มขึ้นมา 10 หน่วยแน่นอนครับโคตรเดือด เรื่องอีกอันหนึ่งก็คือการตั้งรับนะครับค่าตั้งรับที่เพิ่มมา 125 127 ก็ ถือว่าไม่ได้เพิ่มมามากสักเท่าไหร่ แต่สิ่งที่มันโดดเด่นก็เรื่องฝีเท้านะครับ ส่วนสภาพร่างกาย 121 126 ก็เพิ่มมาแค่ 5 หน่วยนะครับ ก็ work rate ก็ work rate สุดติ่งกระดิ่งแมวครับ เรื่องของเกมรับไม่ต้องพูดถึงนี่คือโน1 RB ณเวลานี้นะครับ คือถ้ามีแต้มก็นี่ครับตัวหนึ่งที่ต้องแลกนะ คือถ้าเกิดใครมี RB 107 อยู่แล้วนะครับ ก็ผมว่าถ้าจะขยับอีกทีก็ต้อง 109 ตัวนี้ ถ้าไม่ใช่ตัวนี้ก็อย่าเปลี่ยนเลยนะครับคาร์ลอสเปโตยังดีอยู่วอลเกอร์ยังดีอยู่นะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนต้องเขาเลยครับ ลิลิยองตูราม RB 109 ตัวต่อมาครับ เป็นมาโก้แฟนมาเทนอันนี้กองหน้าตัวโกงจากร่างบัลลงดอร์105นะครับ ตัวนี้ มาได้แต้ม 1,250 นะครับ ก็ ถือว่าพอสมควรนะ แต้มถือว่าแรงอยู่นะ สำหรับมาโก้แฟนมาเทนนะครับ สูง 188 เหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับสำหรับบันเทสนะ ร่างกายอะไรเหมือนเดิมหมด ก็ skill move 4ดาวพลังงานประมาณนี้เท้า55เหมือนเดิม แต่สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือ ความเร็วครับ แม่งจาก 113 นะครับ เทียบกับร่างก่อนนะร่าง 105 จาก 113 เป็น 121 113 เป็น 121 นะครับ แล้วการยิงเพิ่มจาก 117 เป็น 125 โอ้โห คือโกงอยู่แล้วนะ จังหวะแบบวิ่งผ่ากลางไปนี่บอกเลยว่า เหนื่อยนะครับ กองหลังเหนื่อยนะ สำหรับคนที่เล่นกองหลังตัวท็อปอยู่แล้วอะผมว่าก็พอฟัดพอเหวี่ยงนะครับ อาจจะมีตูรามมาช่วยอะไรเงี้ยแต่ ผมว่าคนที่เล่นตัวรองอ่ะ103 105อะไรเงี้ย คือเจอวัตเทนตัวนี้เข้าไปผมว่า ถึงประตูนะครับ ถ้าหลุดไปก็ถึงประตูเลย แต่บัตเทนน่ะมันขาดความคล่องตัวไป อย่างเดียวเลยที่ขาดไปคือความคล่องตัวนะครับ ซึ่งอันนี้เพิ่มจาก108มาเป็น113ก็ถือว่าไม่ได้คล่องมากนะครับ การเลี้ยงบอลนะ แล้วก็สภาพร่างกายก็ จาก88ขึ้นเป็น94ก็โอเคอยู่นะ แต่สำหรับที่มันเดือดจริงๆก็ฝีเท้าในการยิงครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวสับโกงต่อโกงอีกตัวหนึ่งสำหรับแเทนเท้า55ด้วยนะครับ คุณสมบัติ Work rate เปลี่ยนมาจากกลางๆเป็นกลางต่ำนะครับก็จะไม่ลงต่ำมากแล้วสำหรับบัตเทนปกติมันก็ไม่ค่อยลงอยู่แล้วนะบัตเทนอ่ะเนาะ ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่โกงนะครับ 1,250 แรกแรกนะ งานนี้ผมว่าต้องเตรียมแต้มกันเยอะมากนะครับแต้มสำหรับการแลกแค่ week แรกเท่านั้นนี่คือ มีตัวอยากได้เต็มไปหมดนะครับตูรามก็โอเคนะอองลีก็โอเคบาเทนก็โอเคเดี๋ยวเราดูตัวต่อไปครับตัวต่อไปก็ ดอนนารุมาครับมาด้วย 1,000 แต้ม OVR 108 ก็ดอนไม่ต้องพูดถึงนะครับชื่อชั้นของดอนถือว่าโอเคนะครับ ค่า stat นี่ก็ อวกาศนะ108แต่ก็เทียบว่าถ้าเกิดเรายังเล่นตัว105 107โอเคอยู่ก็ยังไม่ต้องแลกก็ได้นะครับสำหรับตัวดอนนะแต่ว่าถามว่าเก่งไหมเก่งจริงครับความสูง196น้ำ90คือเดือดเลย ก็การพุ่งตัวคุมตำแหน่ง ตอบสนองรับบอลนี่คือสีค่านี้เป็นค่าพื้นฐานของ GK ที่ดีนะครับ120บวกหมดก็ถือว่าผ่านเลยครับสำหรับดอนนารุมานะ ขออนุญาตเทียบก่อนว่าดอนนารุมาเนี่ยเทียบกับร่างก่อนนะร่าง104เป็นยังไงบ้างนะครับผมว่า ขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะครับจาก เลขเป็น11อ่ะ100อ่ะ110นะครับขยับเป็น120หมดเลยทุกค่านะครับถือว่า อัพมาทำถึงพอสมควรสำหรับดอนนารุมานะ โอเคมาตัวต่อไปครับบังโอไวรันของเรานะครับนานๆมาทีนะบังโอนะ ครับบังโอไวรันนะก็มาด้วย800แต้มถือว่าคุ้มค่านะครับ800แต้มนี่ เป็น800พื้นฐานที่ผมว่าจบกิจทุกคนน่าจะมีถึงนะครับสำหรับ800แต้มโอไวรันตัวนี้แต่สำหรับโอไวรันนะครับ ข้อดีข้อเดียวที่ผมมองได้เห็นของโอไวรันเลยก็คือความเร็วเท่านั้นนะครับที่มีข้อดีอย่างเดียวของโอไวรันนะ ส่วนเรื่องของการเลี้ยงบอลอะไรเงี้ยมันตัวมันใหญ่ครับ184 76ก็คือตัวมันใหญ่มันพลิกบอลช้าครับแต่ถามว่าถ้ามันหลุดไปแล้วเนี่ยก็คือ ก็ไม่ต้องตามแค่นั้นเองนะครับการยิงก็ไม่ได้คมมากนะ111ถือว่ายังไม่คมนะครับสำหรับปีก เนาะเล่นตำแหน่งอะไรได้บ้างเล่น RM ได้นะครับสำหรับโอเวรันตัวนี้ Work Rate ก็จะเป็นสูงกลางก็ถือว่าเป็น Work Rate เกมรุกนะครับเป็นปีกขวา meta นะปีกขวาถนัดเท้าซ้ายนะครับสำหรับโอเวรัน ก็นี่ครับ ตัวที่ดีที่สุดของโอเวรันก็คือนี่เลย speed ปลาย133การเร่ง speed 130อันนี้คือเดือดเดือดเทน30น่าจะอยู่ที่ประมาณ180 up นะครับโดยประมาณนะ180 up อันนี้ผมคาดเดานะครับ เขายังไม่ได้ตีขึ้นนะ ขอเทียบนะครับโอเวรันเทียบกับร่างก่อนก็ ถือว่าทิ้งร่างก่อนขาดลอยนะครับ ผมมองว่าร่างก่อนก็ใช้งานได้นานพอสมควรแล้วนะตอนออกใหม่ๆคิดผีนะครับก็ถัดมาก็จะเป็นกาเลตเบลใช่ไหม พอเบลเสร็จเนี่ยก็จะมีโอเวรันแล้วแหละมาคู่กันแต่ผมว่าเบลครบเครื่องกว่านะครับสำหรับเบลนะ คือตัวสูงพอๆกัน เท้าซ้ายเหมือนกันวิ่งช้ากว่าหน่อยแต่เบล มันสามารถเล่นได้ทั้งสองโหมดนะครับโอเวรันเล่นโหมด manager ไม่เก่งนะฮะ โอเค ต่อเลยมา rank ต่อไปนะครับก็ 108 นะ ก็ไปที่อุสมันเดมเบเล่นะครับสำหรับตัวนี้เดมเบเล่ก็ไม่ได้มานานนะครับร่างที่แล้วคือร่าง 103 กิจผี ก็เท้า 55 ตัวโกงเหมือนเดิม ตัวนี้มาด้วยพลังงานน้อยเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ท่า skill 5 ดาว ความเร็ว 127แล้วเลี้ยงบอล 124 ถือว่ามีความคล่องตัวสูงนะครับ แล้วก็เลี้ยงบอลดี สภาพร่างกายก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ที่เป็นตัวบางๆ เล็กๆนะครับ แต่ว่าคล่องตัวนะเล่นได้ 2 ตำแหน่ง 3 ตำแหน่งนะ CAM ST แล้วก็ RW นะครับ work rate ของเดมก็สูงกลาง ก็ถือว่า work rate มาตรฐานสำหรับตัวรุกนะครับ ผมขออนุญาตเทียบอย่างเงี้ยเทียบกับตัวร่างกิจผี103จริงๆแล้วมันเทียบยากเพราะมันห่างกันตั้ง 5 OVR นะ ก็คือมันเก่งขึ้นอยู่แล้วนะครับ ความเร็วก็ 115 เป็น 127 การยิงก็เพิ่มขึ้นมา การส่งก็ดีขึ้นนะครับ ก็เรื่องแต่การเลี้ยงบอลก็เพิ่มมา 10 หน่วยเลยนะ 12 หน่วยเลย แล้วก็ร่างกายจากเดิมจาก 73 ขึ้นมา 82 ก็ถือว่า ก็ทำมาดีนะครับสำหรับเดมเบเล่ถ้าเปิดได้ก็เล่นเลยครับ เป็น น่าจะเป็น RW สายคล่องๆโนหนึ่งเลยแล้วกันนะสำหรับ เดมเบเล่นะครับ ต่อไปครับต่อไปก็เป็น สตีเฟนเจอราร์ดนะครับตำนาน ลิเวอร์พูลของเรานะครับ สำหรับเจอราร์ดร่างนี้ก็มาในตำแหน่ง CM 108 เล่นได้ 3 ตำแหน่งนะครับ CAM CDM ด้วย stat ของเขาเองนะ เล่นได้หมดทุกตำแหน่งนะครับแล้วก็พลังงานก็โอเค ความเร็วมีนะครับ แถม skill move up มาเป็น4ดาวตั้งแต่ร่างที่แล้วนะครับ ก็ up มาให้นะ4ดาวถือว่าเดือดนะ เดือด อย่างแลมพาร์ดเนี่ยสมัยก่อนก็ทำ3ดาวมา เดี๋ยวนี้ EA ปรับเท้าขึ้นมาเป็น4ดาวหลายตัวนะครับสำหรับ CM ที่แบบน่าเล่น CM ตำนานเงี้ยตัวเก่งๆ แต่ว่า skill move 3ดาวก็ปรับมาเป็น 4 ดาวหลายตัวเลยนะครับ ถือว่าโอเคเลย work rate เป็น box to box นะครับสำหรับเจอราร์ดก็ skill มาครบ manager เดือดเดือด สำหรับเจอราร์ดผมจะเทียบอย่างนี้กันเทียบกับเจอราร์ดร่าง 105 ที่เป็นของ TY นะครับ ก็ stat เพิ่มมาเล็กน้อยนะ ไม่ได้มากมายเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ถือว่า เป็นตัวที่น่าเล่นแล้วกัน การ์ดสวยดีนะครับ น่าสนใจน่าสนใจสำหรับเจอราร์ดนะครับ ประมาณนี้ ต่อมาก็เป็นเจ้าเนเวสนะครับ ตัวนี้เป็น CDM ของ Paris Saint-Germain นะครับ ก็ทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบ 4 ทีมของ UEFA Champions League นะครับ ก็เจ้าเนเวสตัวนี้เป็น คือตอนแรกคิดว่าตัวใหญ่นะ แต่ว่ามาดูความสูงจริงๆก็ 174หนัก66 ตัวไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ในเกมมันดูหนาๆนะครับสำหรับตำแหน่ง CDM ตรงตำแหน่ง 108 ก็ว่ากันไปนะครับ CDM 108 น่าสนใจนะ แต่ว่าเรามีตัวที่โดดเด่นอยู่ก็คือ เปอร์ตีครับเปอร์ตี109ครับน่าสนใจตัวนั้นมาที่กลับมาที่เจ้าเนเวสก่อนก็พลังงาน5ดาวครับ เล่นได้3ตำแหน่งนะเล่น RB ได้ด้วยเล่น CM ได้ด้วยนะครับ Work Rate ก็จะเป็นกลางๆก็เป็น CDM รับจ๋าแหละนะ Box to Box แต่ว่าไม่ได้ขึ้นสูงลงไม่ได้ขึ้นสุดลงสุดสักเท่าไหร่นะครับ โอเค เทียบกับร่างก่อนก็คือร่าง106เป็นร่าง UCL นะครับร่างนี้ก็ ถือว่า buff พลังมาด้วยนะเพราะว่าเข้ารอบใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในตัวแรกอ่ะมันไม่ได้คูณพลังมาให้นะครับก็106เหมือนเดิม ความเร็วเพิ่มมันอีกนิดเดียวครับตัวนี้เพิ่ม stat มาไม่เยอะเพราะว่า ร่างมันห่างกันแค่2 OVR เองนะครับ แต่ถือว่าเป็น stat ที่น่าเล่นนะใช้ได้นะครับ ร่างกายแข็งแกร่งฝีเท้ามี ก็ สำหรับผม ซึ่งผมได้แลกปาร์คจีซองมาแล้วอ่ะ107 CM อ่ะผมเอามาเล่น CDM ผมว่า ปาร์คโอเคนะสำหรับตำแหน่งนี้นะครับปาร์คจีซองนะเขาอยากแนะนำประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าในเวส เล่นได้ครับแต่อีกตัวหนึ่งนะครับต่อไป rank 107นี่ผมไม่ได้ดูรายละเอียดแล้วนะไม่ได้ลงรายละเอียดให้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันคร่าวๆแล้วกันเนาะ สำหรับตัว107นะครับก็เป็นตัวที่น่าสนใจ มาดูที่วิตินยาก่อนวิตินยาเนี่ยตัวนี้ เป็นมิดฟิลด์ตัวเล็กคล่องตัวสูงนะครับก็ค่า stat แบบ สารพัดประโยชน์นะเล่นกลางๆได้หมดนะครับก็เล่น CDM ได้ด้วยเป็นตัว holding hold ball แต่ว่า ผมว่าตัวเล็กนิดนึงแต่เล่นได้นะครับ skill move 3ดาวก็ยากหน่อยเล่นได้แต่ก็ยากนิดนึงนะครับ ต่อมาเป็นมาคินยอสตัวนี้น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับเป็น CB ตัวเล็กที่มีความว่องไว นะค่าพลังตั้งรับ126แล้วก็ร่างกาย115นี่เดือดนะ มาคินยอสนี่ มันทรงคล้ายๆมิลิเตานะครับเอแดมิลิเตานะ ก็คือเป็น CB ตัวเล็กมีความคล่องตัวสูงแล้วก็เด่นเรื่องลูกโหม่งนะครับสำหรับมากินยอส เดี๋ยวมาดู work rate ก็กลางสูงครับ work rate เกมรับนะครับประมาณนี้นะของมากินยอสสวยนะผมว่าเล่นได้นะครับถ้าเปิดได้ก็เล่นได้เลยนะครับ ก็ตีขึ้นเม็ดแล้วเล่นได้เลยนะ ต่อมาอีกตัวหนึ่งเป็นตัวตำนานนะครับก็ อังเดรเชฟเชนโกตำนานกองหน้าบอลลงดอร์ร่างนี้ถือว่าทำมาดีเหมาะสำหรับ ฉายาของเขานะครับก็คืออังเดรเชฟเชนโกเนี่ย เป็นได้บอลลงดอร์มาครับซึ่งร่างก่อนเนี่ยร่างของกิจบอลลงดอร์ทำมาโคตรกาก ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับของเชฟเชนโกทำมาโคตรกากแต่ร่างนี้ ให้ skill 4ดาวมาให้ครับผมว่านี่แหละคือเชฟเชนโกนะครับ ซึ่งมีทางเลือกไม่กี่ทางที่ทาง EA จะปรับมาให้เรานะครับให้เชฟเชนโกมันน่าเล่นกว่าเดิมก็คือ คุณจะให้ skill 4ดาวมาแต่เท้า 4-5 เหมือนเดิมนี่โอเคหรือคุณจะให้เท้า 5-5 มาแล้ว skill เหลือ3ดาวอันนี้ก็จะเป็นเคียวเกเลส แต่ว่าดูทรงแล้วยิงพังนะครับ122นี่คือโหดจัดนะ ความเร็วก็พอมีนะตัวนี้สูงด้วย183น่าตอกหายสับพุ่งนะครับ ก็เลี้ยงบอลได้ดีพอสมควรร่างกายก็แข็งแกร่งก็ skill ก็มียิงกงยิงไกล ปั่นโค้งได้หมดนะครับสำหรับเชฟเชนโก้ผมว่าโอเคเลยอ่ะมาดู work rate ก็เป็นสูงกลางก็ถือว่าเล่นได้นะครับเทียบกับร่างก่อนนี่ถือว่า Buff เรื่องค่าพลังการยิงมาเยอะนะครับ แล้วก็เรื่องของร่างกายขึ้นมานิดหน่อยแต่ถือว่ามัน buff มาจากค่าร่างเดิมไม่เท่าไหร่แต่สิ่งที่มันแตกต่างก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้แหละ ถ้า skill move 4ดาวนี่คือแตกต่างสุดๆนะครับ ในแดนหน้าก็คือสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นโคตรๆอ่ะตัวต่อมานะครับที่น่าสนใจก็มีแอเดน ราบิโอนะครับแอเดนราบิโอตัวนี้ เป็น CDM ผมมองว่าเขายืน CDM สวยนะ ซึ่งจริงๆแล้วก็เล่นได้ด้วย CDM ตำแหน่งรองนะครับ พลังงาน 5 ดาว skill move 3 ดาว นี่ทรงเปอร์ตีนะครับตัวนี้ก็คือ เปอร์ตีมันตำแหน่งหลักคือ CDM ใช่ไหม แต่อันนี้คือ CM ครับ แต่เล่น CDM ด้วยก็สลับกัน ก็ค่า stat มีความเร็ว ค่าพลังป้องกันเลี้ยงบอลตั้งรับถือว่าใกล้เคียงกันหมดนะครับ ร่างกายแข็งแกร่ง มีโหม่งโซมามาด้วยก็เป็น CM ตัวสูง ผมว่ายืน CDM ได้นะ ตัวนี้มาดู work rate กันกลางๆ เล่นได้ครับ สบายๆเลยตัวนี้สำหรับอาร์เตียนราบิโอตัวนี้น่าสนใจนะครับสำหรับ OVR 107 ส่วน 106 ผมไม่ดูแล้วกันนะ แต่มีตัวน่าสนใจตัวหนึ่ง แนะนำตัวนี้ครับ แชร์กีครับไรอันแชร์กีตัวนี้ตัวเดือดๆของลียงนะที่ทำแสบใส่แมนยูนะครับ ก็เป็นเท้า55 แต่ก็ตัวบางนิดนึง นะ พลังงานน้อย skill move 5 ดาว work rate สูงต่ำก็เกมรุกแน่ๆครับ CAM แต่ว่าให้พลังงานมาน้อยมากนะ จริงๆนะให้พลังงานมา 4 ดาวนี่ถือว่าน้อยแต่น่าเล่นครับเท้า55ถือว่าโกงอยู่ แล้วก็ตัวนี้เดวี่ตัวเท้า55เหมือนกันใช่ไหมนี่ใช่เดวี่เท้า55โจนาธานเดวิดนะครับ ก็ตัวนี้ก็น่าสนใจ 2 ตัว ก็เป็นเท้าโกงๆแบบ 55 ตัวนี้ฝีเท้า 120 นะ แต่ skill move 3 ดาวครับ อันนี้ก็คือ EA แม่งก็ดักทางมาไม่ให้เราเล่นนะครับ ส่วน work rate ก็จะเป็น box to box นะครับ ก็มันก็ทำมาแปลกๆนี่แหละนะ EA แต่เราก็เล่นกันนะเกมที่ดี เกมที่เรารักนะครับ ก็นี่แหละ อันนี้คือจบแล้วนะครับสำหรับ week ที่ 1 นะ เดี๋ยวผมก็สรุปให้แล้วกัน week ที่ 1 นะครับ เดี๋ยวสรุปให้ตัวที่แบบราคาแบบว่าเอาแบบน่าเล่นเลยนะ ก็ต้องเป็น 800 กับ1,000นะครับ 800 กับ1,000ผมก็มองว่าเป็น ดอนนารุม่ากับ โอไวรันนะครับ แต้มคุ้มๆเลยสำหรับ week แรกใครทำได้ 800ถึง1,000ก็ถ้ารีบร้อนใจร้อนก็เล่นไปก่อน แต่ตัวที่โหดจริงๆที่ผมว่า แลกมาแล้วแบกทีมได้ก็ 3 ตัวแรกนี้นะครับ ก็จะเป็นอองลีแวนบัตเทนแล้วก็ตูราม อันนี้แบกได้แน่นอน แน่ๆนะครับ แต่ตอนนี้ GK 107 มันยังมีตัวแบกอยู่นะครับ มีทั้งบุฟฟอน มีทั้งชไมเคิลนะ มีตัวแบกยังมีครับ ยังได้อยู่แต่ตรงเนี้ยตอนนี้คือกองหน้าตัวนี้แบกจัดๆเลย นะ ส่วนตัวที่ลองลงมาก็ผมว่าโอเวรันเนี่ยแน่นอน แล้วเดมเบเล่ก็เป็นตัวทางเลือกนิดนึงนะครับ แล้วก็สำหรับกองหน้าหรือตำแหน่งกองกลางที่แบบน่าสนใจ ผมว่ามองว่าเชฟเชนโก้ร่างนี้ทำมาดีดีขึ้นนะครับ น่าเล่นขึ้นสามารถเล่นได้แล้วกัน น่าเล่นแล้วก็น่าเล่นได้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็
ลาบิโอนี่ผมว่าน่าสนใจในเรื่องของการยืนตำแหน่ง CDM นะครับแล้วก็ตัวสอดแทรกที่เป็นเพชรในตมเท้า55ก็เป็นไรอันแชกีกับโจนาธานเดวิด2ตัวนี้นะครับโอเคก็จบแล้วครับสำหรับส่องกล้องมองกิจ week ที่ 1 ของ Team of the Season นะครับก็เป็นไงกันบ้างครับ ยังไงก็ถ้าดูแล้ว เกิดแรงบันดาลใจเกิดไอเดียนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกัน